ส้มตำจ้ะทุกคน มากินส้มตำนำกัน ตำส้มตำใส่หอยแครงพร้อม ใส่หอยแครง ลมวีวีไหม ลมหน้าห้องลมวีวีวอนวอนขนมเส้นก่อน ส้มตำแซ่บๆตำเอง ลมแหงพัดกล่อง ส้มตำใส่หอยแครง มาจวดนำกันนะทุกคนจ้ะ คึดอยากไหม อันนี้ตำเอง ใส่พริกกะเหรี่ยงบ้านบ้านๆนะแม่ หอยแครงฉ่ำ ตำส้มตำบ้านๆ ใส่หอยแครง คึดอยาก หอมพริก พริกกะเหรี่ยง อยู่บ้านเอิ้นพริกน้อย หน่วยที่น้อยๆ ขาวๆ นะแม่ ขาวๆ แดงๆ หอมๆ ตำใส่หอยแครง อร่อย เมนูคึดอยาก ลมแฮงๆ ขากล้องกะดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่ ขนมเส้นแก้เผ็ดนำหน่อยหนึ่ง ซุป ตำเองแซ่บที่สุด หอยแครง แซ่บ เมนูคึดอยาก ตำใส่พริกอันนี้หอมไหม เหมือนส้มตำบ้านๆ เรานั่นแหละ อร่อย แซ่บจ้ะ กินยามใดก็แซ่บเนาะ ส้มตำ อร่อย หอยแครงแซ่บๆ หอมพริกเผ็ด พริกอันนี้ พริกกะเหรี่ยง แซ่บ หอย จวดจัดส้มตำนำกันทุกคน แซ่บ ส้มตำหอยแครง อร่อย เด็ด